สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยายน้องพาเพื่อนๆ คั้นส้มผักค่ะส้มผักกาดนะคะส้มผักกาดผักกาดผักกาดหินค่ะผักกาดหิน <laughs> ผักกาดหินหรือผักกาดเขียวเขาก็ก็ยายน้องก็มันต้นใหญ่ต้นยาวเนาะยายน้องก็เลยมาเฮ็ดมาล้างมาล้างแล้วก็เด็ดเด็ดให้เขาสั้นลงนะคะเด็ดให้เขาสั้นลงค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ ก็สิ่งที่ที่ยายน้องสิคั้นก็คือเอาเอาเกลือนะคะเกลือ ก็ใส่เกลือ เกลือค่ะ เราก็ใส่เกลือโรยลงไปนะคะเอาเพราะว่าค่ะใส่เกลือ ผักกาด ซึ่งก็ยายน้องก็ล้างมาแล้วค่ะ อุ้ยยังอันนี้อยู่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ แป๊บแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง <laughs> ว่าจะตัวนี้นี่ค่ะค่ะก็คือ อันนี้มันมันเหี่ยวแล้วนะคะมันเหี่ยวแล้วค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ ว่าสิเฮ็ดจั่งซี้ให้เพื่อนๆเราเบิ่งนั่นล่ะค่ะก็ลืม <laughs> นี่จ้ะมันเหี่ยวมันเหี่ยวค่ะยายน้องก็มาเซ็นออกให้ให้เพิ่นสั้นลงค่ะเพราะว่าถ้าเพิ่นยาวหลายมันก็ ก็คือว่าล่ะเนาะจ้ะเนาะตรงนี้ก็ถ้ามันเรากลัวมันแก่นะคะยายน้องก็จะลอกออกจั่งซี้ค่ะ ลอกลอกตรงนี้ออกค่ะตอนเราเราจะลวกคือกันผักอิหยังก็ช่างผักกาดผักหยังผักที่เราเอามาน่ะค่ะเราก็จะลอกตรงที่มันแข็งมันแก่ออกนะคะ นะคะยายน้องก็จะเด็ดเด็ดให้มันสั้นลงจั่งซี้ค่ะ ค่ะเด็ดให้มันสั้นลงก่อนที่ ที่จะคั้นจะคั้นส้มนะ ค่ะ ค่ะค่ะใส่เกลือใส่เกลือไปแล้วนะคะใส่เกลือไปแล้วโอ๊ยเศษผัก ไอ้เศษไอ้หญ้าไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะ มันมันมันอยู่กับไอ้เนี่ย นี่จ้ะ มันมันอยู่กับอันนี้ อยู่กับผักค่ะอยู่กับผัก ซึ่งก็เราก็ไปล้างทำความสะอาดมาแล้วค่ะก็มาคั้นส้มก็สิ่งที่สิใส่อีกต่อไปก็คือข้าวข้าวสุกค่ะข้าวสุกข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวค่ะ ยายน้องก็เอาใส่ลงนี่ล่ะค่ะใส่ใส่ ใส่นี่นะคะ อืมแล้วก็เราก็คั้นคั้น คั้นเบาๆก่อนนะคะคั้นเบาๆ เพื่อบ่ให้เขาไอ้ไอ้ไอ้ หักจนเกินไปเพราะว่าเราก็หักมันสั้นแล้วนะคะค่ะก็คั้น นวดนวดนวดเบาๆนะคะก็คือกันกับที่ยายน้องเคยคั้นส้มผักเสี้ยนให้เพื่อนๆเราเบิ่งล่ะค่ะนั่นก็ผักเสี้ยนค่ะอันนี้ผักกาดนะคะผักกาด มันเป็นผักกาดผักกาดหินบ้านเราบ้านเราเป็นผักกาดหินแต่มันมันก็งามนะคะมันงามหรือผักกาดที่ผักกาดเขียวแต่ก็บ่แม่นบ่แม่นเขียวปีเด้อค่ะบ่แม่นเขียวถ้าเขียวปีเพิ่นจะเพิ่นจะต้นใหญ่เพิ่นจะลำใหญ่ ก้านเพิ่นก็จะใหญ่นะคะค่ะ ค่ะยายน้องก็จะคั้นแล้วก็นวดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า นวด นวด นวดให้เพิ่นอ่อนน่ะ ให้เพิ่นอ่อนจั่งซี้ค่ะ ค่ะ พอเพิ่นจะเพิ่นก้านมันก็คือ คือเราก็บ่อยากทิ้งนะคะ เราบ่ทิ้งก้านมันก็ ก็หม้องมันแซ่บมันก็อยู่ก้านมันนี่ล่ะค่ะ ผักอะ ตรงมันแซ่บเนาะค่ะ ค่ะ มันก็นวดไป นวดให้เพิ่นอ่อน ให้เพิ่นนิ่มไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆจ๋า ค่อยค่อยนวดนะคะ นวดให้เพิ่นอ่อนนะคะ เพราะว่าถ้า ถ้ายายน้องเฮ็ดเป็นต้นก็ มันก็กิน มันก็เป็น แบบว่ามันก็จะยาวโพด มันยาวเฟื้อย มันก็ดูบ่ดีค่ะ ยายน้องก็เลยต้องตัดค่ะ แต่ว่าก็ยายน้องบ่ตัด ถ้าตัดมัน ผักนี่ถ้าเราตัดมันเป็นจั่งใดล่ะฮึ มันสั้นอยู่ค่ะ แต่ว่ามัน มัน มันจะแข็ง จะแข็งบ่คือเราหักเอาเอง เราหัก เราหักเพิ่นค่ะ นวดผักกาดค่ะ คือจั่งเราคั้นผักเสี้ยนที่ยายน้องเคยเฮ็ดแล้วก็คั้นจั่งซี้ล่ะค่ะ สูตรของเพิ่นก็แค่คั้นใส่ไอ้ ใส่ข้าว ใส่เกลือค่ะ คั้นใส่เกลือ ใส่ข้าว ข้าวสุกค่ะ ข้าวสุกมาคั้น ก็คั้นนวดไปจั่งซี้ล่ะ นวดไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ให้เพิ่นนิ่ม ให้เพิ่นนิ่ม ค่ะ สำหรับก้านที่แข็งแข็งเราก็พยายามเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นแตกเนาะค่ะ แต่ใบเพิ่นนี่มันบ่ยากดอกค่ะ มันบ่ใบ แต่ว่าตรงต้นน่ะ ตรงต้น เก็บบ่เยอะค่ะ ผักมันบ่ มันก็บ่เยอะ เพิ่น ไอ้ เพิ่นเอามาให้ค่ะ พ่อเสี่ยว พ่อเสี่ยว อา เพิ่นเอามาให้ค่ะ ก็เฮ็ดให้เพิ่นบวบนี่จักหน่อยเนาะค่ะ คั้น รับต้นมัน <laughs> ต้นมัน ก็เฮ็ดแรงบ่ได้ กลัว กลัวใบ กลัวใบเพิ่น เพิ่นยับเกินค่ะ กลัวใบเพิ่นยับเกิน ใบก็ขอให้เป็น มันเหลือ เหลือเป็นใบ ถ้าเพิ่นมุ่นเพิ่นยับหลายมันก็ มันก็บ่ดีค่ะ มันบ่แซ่บ <laughs> ว่าจั่งซี้ซะมันบ่แซ่บ ค่ะ ยายน้องก็ที่นวดนี่ก็หมายถึงนวดตรงต้นเขาน่ะค่ะ ตรงต้นเขาให้เขาได้นิ่มจั่งซี้ค่ะ ที่ ที่ยายน้องนวดอะคือตรงต้นเขานะคะ นวดตรงต้นตรงก้านตรงก้าน ตรงก้านของเขา ยายน้องสูตรยายน้องก็จั่งซี้ล่ะค่ะบ่ใส่บ่ใส่น้ำตาลนะคะยายน้องบ่บ่มักบ่มักส้มผักที่ที่เฮ็ดใส่น้ำตาลผู้เพิ่นมักเพิ่นเพิ่นมักความหวานเพิ่นก็ใส่เพิ่นก็จะใส่น้ำตาลนำค่ะแต่ว่ายายน้องบ่ใส่นะคะยายน้องบ่ใส่จะใส่แต่เกลือใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะคะยายน้องสิใส่แต่เกลืออย่างเดียวไอ้เอ้ยก็ไอ้ข้าวข้าวสุกข้าวสุกก็ซึ่งก็ใส่ข้าวเหนียวนะคะ ยายน้องใส่ข้าวเหนียวนะคะ คั้นให้เขานิ่มให้เขานิ่มให้เขาอ่อน ตรงก้านเพิ่นน่ะ อืม ให้เขาได้อ่อนนะคะ แสดงว่าดีลอกบ่ทันนี่ มันก็จะนิ่มมันก็จะนิ่มจะอ่อนนะคะ ค่ะเอาแค่นี้ค่ะแค่คั้นแค่นี้ก็พอแล้ว คั้นแค่นี้เพิ่นก็นิ่มแล้วค่ะนิ่มนิ่มนิ่มมากแล้วค่ะ อืม ต่อจากนั้นยายน้องก็คือ คือต้องล้างนะคะล้างซะก่อน ต้องล้างล้างล้างตรงน้ำน้ำเพิ่นเนี่ย เนี่ยเราต้องล้างออกซะก่อนนะคะล้างแล้วเราจะค่อยมาปรุงมาปรุงใหม่ปรุงใหม่โดยก็ใช้ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำ น้ำข้าวม่านะคะใส่น้ำข้าวม่าใส่ หรือน้ำซาวข้าวเรานี่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะค่ะขอโทษนะคะยายน้องยังบ่ทันได้นี่ค่ะค่ะเราเฮ็ดเฮ็ดตามขั้นตอนซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆคือการคั้นส้มนะคะ น้ำล้างค่ะ ค่ะงั้นมันก็จะล้างล้างออกซะก่อนล้างก็จะว่าเราล้างเกลือออกก็ได้ค่ะ เพราะว่าบัด พอเราใส่เราใส่เกลือมันจะเค็มมากเลยค่ะค่ะยายน้องจะล้าง ล้างแล้วก็ปั้นออก คันบ่ล้างมันมันมันเหม็นเขียวค่ะมันเหม็นเขียว ผักผักทุกอย่างที่ยายน้องคั้นส้มยายน้องจะล้าง ก็บ่ได้บ่ได้ว่าหอมบ่ได้ว่า หอมจั่งซี้ก็คือกันยายน้องก็ต้องล้างซะก่อนค่ะ เพราะลดความเหม็นเขียวของเขาออกไป แต่ว่าไอ้ข้าว ข้าวที่เราคั้นมัน มัน มันก็สิอยู่ในน้ำนี่ เราก็เอา เอา เอาคืนมาคือเก่าค่ะ เอาคืนมาคือเก่านะคะ สำหรับข้าวที่เราคั้น เราเอามา เอามาใส่ เพราะเขาจะ ก็ตรงข้าวสุกนี่แหละค่ะ ที่เขาจะพาให้มีความเปรี้ยวกันนะคะ ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวยายน้องก็เอา เอาน้ำนี่ไปเทก่อนนะคะเนาะ เอาน้ำนี่ไปเททิ้ง แล้วก็จะ จะปรุง ปรุงน้ำ ปรุงน้ำ ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องอีกนะคะ จ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็เอาน้ำ เอาน้ำซาวข้าวเด้อค่ะเด้อ น้ำซาวข้าว ซาวข้าว น้ำ น้ำซาวข้าวนี่ พวกไอ้ เรา เราเอาน้ำ น้ำข้าวม่าก็ได้ค่ะ น้ำข้าวม่า แต่ว่ายายน้องมื้อนี้จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ค่ะ ใช้น้ำซาวข้าว สะ ไอ้ สำหรับการปรุงรสของ ไอ้การเฮ็ดส้มผักเนาะค่ะเนาะ เราใช้น้ำซาวข้าวนะคะ อืม ค่ะ เราก็ล้างน้ำ ล้างข้าว ล้างข้าวให้สะอาดซะก่อนนะคะ ล้างข้าวแล้วก็เราจะค่อยใช้น้ำ ใช้น้ำมา มาเอา เอาตรงสุดท้ายหลังจากที่เรารู้ว่าเพิ่นสะอาดแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำที่ยายน้องใช้ก็จะใช้ ใช้น้ำกินเราเด้อค่ะเด้อ ไอ้ตอนเราล้างเราก็ใช้น้ำไอ้นี่ได้ค่ะ น้ำธรรมดา น้ำปกติ ไอ้ที่เราใช้ล้างถ้วยล้างชามนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เราก็จะได้เอาน้ำลงเลยนะคะ เอาน้ำลงปรุง จะได้ปรุง ปรุงรสนะคะ เพราะว่าภาชนะใส่ก็จะน้อยลง ลงอีกค่ะ บ่นี่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ยายน้องก็สิเกลี่ย เกลี่ยให้มันเสมอกันนะคะ สำหรับกับข้าว ข้าวสุกที่เรานี่ค่ะ เราก็พยายามเกลี่ย เกลี่ยให้ได้นะคะ ค่ะ ซึ่งยายน้องก็ต้องเอากะละมังมารอง เพราะว่าเพื่อป้องกันมัน ไอ้ <laughs> เปียกออกนำข้างนะคะ อันนี้ก็จะใส่ไอ้เกลือ ใส่เกลือค่ะมาปรุง ใส่เกลือปรุงรสนะคะ อ่ะ เกลือในกระปุกเกลือนะคะ ปรุงรสอย่าให้เค็มนะคะเด้อ อย่าให้เค็ม ให้เพิ่น ให้เพิ่นพอดีเด้อ ให้เพิ่นพอดี พอดีปากของเรา อย่าให้เค็มแล้วก็อย่าให้จางเด้อค่ะ ถ้าจาง ถ้าจางแล้วเพิ่นจะ เพิ่นจะส้มเร็ว ส้มเร็วแล้วก็มีการ การสุง่าย มันสุ มันเขาเอิ้นว่ามันสุ มันสุเนาะ มันส้ม มันเสีย มันจะเสียง่ายจ้ะ ให้เราให้มันพอดี ชิม ชิมน้ำ ชิมน้ำเบิ่งนะคะ อ้าว ยังจืดอยู่ค่ะ ยังจืดอยู่ จืดอยู่ แต่ว่าช่วงที่เราปรุงนี่ ถ้า ถ้ามันเค็มเราก็ เราก็ เราก็เติมน้ำ เติมน้ำให้มันจืดได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันจืดเราก็เติม เติม เติม ถ้าเฮ็ดให้ เฮ็ดให้พอดีอะ เฮ็ดให้เขาพอดี เฮ็ดให้เขาพอดี เฮ็ด อย่า อย่าให้จืด อย่าให้เค็ม ถ้าเค็มน่ะเพิ่น เพิ่นจะบ่ เพิ่นจะบ่เปรี้ยวนะ ถ้าเค็มแล้วก็ ก็บ่น่ากินนะคะ บ่น่ากิน ถ้า ถ้าเค็มนะคะ อืม พอดีแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่แค่นี้ค่ะ ใส่แต่เกลือ ใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะคะ ใส่แต่เกลือ จ้ะ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ คันการเฮ็ด เราก็หมักไว้ ไอ้ ประมาณ ถ้า ถ้าหน้าร้อนจัดก็คืนเดียวก็กินได้นะคะ คืนเดียวก็กินได้ แต่ถ้า ถ้าหน้าหนาวก็ประมาณสอง สองคืนขึ้นไปนะคะ ก็จะกินได้ค่ะ เพราะว่าเขา เราล้าง เราล้างความไอ้ เราล้างความไอ้ ไอ้ ไอ้เฟื่อนความนี่ของ ของผักออกเบิดแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะหา หาแนวมาปิดนะคะ ปิด ปิดไว้ ก็ถ้ามีกระปุกเราก็ใส่กระปุก หรือเรามีส่วนใดที่เราพอใส่ได้ เราก็เอาไป ไปใส่นะคะ เอาไป นี่เดี๋ยวยายน้องหาแนวปิดก่อน นี่ปิด อืม ปิด ปิดไว้จั่งซี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าบัดนี้ก็ เดี๋ยวยายน้องก็จะไป จะหาภาชนะส่วนอื่นมา มาอันนี้เบิ่งก่อนนะคะ ก็สำหรับส่วนอื่นนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ก็คือจบ จบขั้นตอนของการเฮ็ดส้มผักนะคะ จบขั้นตอนของการเฮ็ดส้มผักแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ สอง สองคืน สองคืนนะคะ สองคืนกินได้นะคะ ค่ะ เพราะความเปรี้ยวของเพิ่น เพราะว่ายายน้องบ่ใส่ บ่ใส่น้ำตาล ถ้าใส่น้ำตาลนั่น คือ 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 คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ความชอบค่ะ คือยายน้องบ่ใส่นะคะ <laughs> ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆจ้า ค่ะ ยายน้องก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชม ส้มผักนำยายน้องค่ะ เอาปิดไปจั่งซี้ก่อนนะคะ จ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ เพื่อนๆจ้า ขอบคุณจ้า